วันนี้เราอยู่ที่บ้านเชียงนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูว่ามีอะไรบ้างนะคะ ก็จะเป็นหม้อเผาต่างๆนะ นี่ เฮ้ย เขาไม่ได้เรียกว่าอันนี้นี่ เขาเรียกว่า นี่นะ ก็จะเป็นแบบนี้นะ นะคะ ใครอ่านไม่ได้ก็ให้ผู้ปกครองอ่านให้นะ ก็จะเป็นแบบสีสวยงามมากเลย ภาชนะดินเผาลายเขียนสี ก็จะเป็นแบบนี้ทุกอย่างเลยนะ อ่ะ แล้วก็อันนี้ก็จะคือ นี่ไงก็จะเป็นเหมือนเดิมนะ แล้วก็จะเป็นแบบนี้ทุกอย่างเลยนะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นแบบ ลูกปัดแก้วนี่ไง ลูกกลิ้งดินเผา แล้วก็ ภาชนะดินเผาเคลือบน้ำโคลนสีแดงขัดมัน นี่แล้วก็มี ตรงนั้นทุกคนอาจจะมองไม่เห็นนะพี่จะอ่านให้ ตรงนี้ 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 อ่ะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ตรงนั้น แล้วก็ตรงนี้ ไป นี่ค่ะทุกคนนี่ก็จะเป็นประเทศไทย ประเทศไทย นี่คือบ้านเชียงนะคะ อยู่ที่อุดร แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นแบบ อันนี้นะทุกคนก็จะให้ดูหมายเลขนะ หมายเลข1เครื่องมือกระดูกสัตว์นะ ก็จะคือจะเป็นอันนี้นะ อันนี้ นี่ หมายเลข2ลูกปัดเปลือกหอย ก็จะเป็นอันนี้นะคะ หมายเลข3ที่ชอบมากสร้อยคอจากเขี้ยวสุนัขนะคะ เขี้ยว นี่ เราก็จะเป็นกระดิ่งสำริดไหนอะที่ยังไม่เห็น อ่ะ นี่ไงกระดิ่งสำริด เครื่องประดับสำริดก็มีนะคะทุกคนนี่ แล้วก็เครื่องมือเหล็กนะ เครื่องมือเหล็กก็จะเป็นอันนั้น นี่ แล้วก็ เครื่องมือสำริดนะคะ ก็จะคืออันนี้นั่นเอง แล้วก็8ก็คือชิ้นส่วนตะกั่วนะคะ ก็คือหมายเลข8เนี่ยค่ะ ใช่ หมายเลข8โอเค ต่อไปก็จะเป็น หินดุนะคะทุกคน หินดุ ก็จะคืออันนี้นะคะ มีหินดุ หมายเลข2ทัพพีดินเผา ก็จะเป็นอันนี้นะ นี่ หมายเลข3นะคะ ลูกปัดแก้วก็จะเป็นอันนี้นะคะ สีฟ้าๆนี่เลย หมายเลข4ชิ้นส่วนแม่พิมพ์หินทรายนะคะ ก็จะเป็นอันนี้ แล้วก็หมายเลข5ลูกปัดดินเผาก็จะเป็นนี้นะคะ ลูก อะไรนะ ลูก
ดิ่งดินเผา
ดิ่งดินเผาก็เป็นอันนี้
ตุ๊กตาควายดินเผา
ตุ๊กตาควายดินเผาทุกคนมีหลายอันมาก
ไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน
ไปนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะคะ
นี่ก็เป็นแหล่ง มรดกโลกในประเทศไทย
นี่แหล่งมรดก โลกในประเทศไทย
ตอนนี้เราเพิ่มที่ เพชรบูรณ์มาด้วยอีกที่หนึ่ง
อ๋อ ค่ะ แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็น
แต่ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านเชียงอะ
บ้านเชียงก็คือตรงนี้
จังหวัดอุดร ก็จะมีสัญลักษณ์เป็นหม้อดินเผา
ใช่เนี่ยคล้ายๆกันเลยเนี่ย
ใช่ค่ะ หม้อดินเผาที่มีลวดลาย
แม่ลองไปโผล่ข้างใน นี่ก็จะเป็นกระจกใสนะคะทุกคน เห็นแม่ได้ เห็นใครก็ได้ถ่ายรูปนะ ไป เครื่องประดับสำริดทั้งหมดนะคะทุกคนก็จะมี อะไรแบบนี้ไปเลยนะ ห่วงคอสำริดนะคะทุกคนก็จะเป็นอันนี้นะ นี่ มีหลายอันเลยไปเราเข้าไปดูข้างในกัน เฮ้ยมีนี่อีกอะไรอ่ะ ลูกกลิ้งดินเผานะคะทุกคนมีหลายลายมากเลย ปกติสมัยโบราณนะคะ เขาจะใช้เป็นทำเป็น พวกแบบ ลูกกลิ้ง เผาใช้พิมพ์ลายบนผ้านะคะก็จะเป็นลูกปัดนะคะทุกคน แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นลูกปัดเปลือกหอยเนาะนี่ ลูกปัดแก้วก็เป็นสีฟ้าแบบนี้เลยเนาะ อันนี้ก็น่าจะเป็นลูกปัดแก้วเหมือนกันเนาะ โอเค กำไลหินนะคะนี่ อันนี้ก็จะเป็นลูกปัดดินเผานะคะ ก็เหมือนกำไล ก็เหมือนลูกปัดดินเผานั่นแหละค่ะ ลูกปัดหินนะคะ ก็จะเป็นแบบทำมาจากหินพวกนี้ โอเคนะ เราจะไปต่อกันเลยนะคะ คนเข้ามาถึงข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะ ก็จะมีลายหม้อแบบลายภาชนะดินเผาเขียนสีแดงบนผิวสีนวล ก็จะมีแบบหลายปีมากเลยทุกคนนี่ อ่ะ แล้วก็จะเป็นอันนี้นะคะ สวยมาก เป็นรูปสัตว์นะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นแบบเป็นลายอะไรอ่ะ น่าจะเป็น แต่ให้ผู้ปกครองน้องดูเอานะพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แล้วก็อันนี้นะคะทุกคนก็จะเป็นลายแบบ ลายสัตว์เหมือนกันนะคะ แล้วอันนี้ก็จะเป็น ลายที่แม่กับน้องพี่ชอบมากเลยนะคะ เป็นลายเหมือนการ์ตูนเรื่องนึงเลย ไป้าย นี่นะคะแล้วจุดนี้ก็จะเป็นการรักรอยขุดหาโบราณวัตถุนะคะ อ๋อ แล้วมันก็ยาวมากเลย นี่นะคะทุกคน
ใช่ อันนี้เป็นอันนี้อันนี้ง่ายเด็กอ่ะ มีหลุมศพเด็กอ่ะคืออันนี้
ภาชนะ ที่เขียนสีแดงผิวนวลนะคะ ก็จะเป็นอันนี้นี่เอง นี่
เห็นไหมซี่โครงอันนี้เดียว ใช่ป่ะหรือว่าเขาทำอันเล็ก
เหมือนการ์ตูนเรื่องเลยแล้ว ทุกคนมองค่ะพี่ไหมคะว่ามันคือตา ขนตา มันคือขนตาตรงนี้ ตรงนี้ก็คือลูกตา แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นแบบลายที่พี่ชอบอยู่นะ ตรงนี้ก็จะเป็น แหวดินเผา แล้วก็จะเป็นลูกกลิ้งดินเผานะคะ นี่นะคะก็จะเป็น โครงกระดูกนะคะ อันนี้ใช่ของจริงไหมคะคุณแม่ อันนี้ก็จะเป็นของทดลอง นะคะทุกคน แม่ขาอันนี้ใช่ของจริงไหม ก็จะไม่ใช่ของจริงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกระดูกของเด็กนะคะทุกคน นี่นะคะ ก็จะเป็นแบบหม้อดินเผาพวกนี้นะ ก็จะมีหลายอย่างเลยเนาะ เขามีความเชื่อว่า พอ ชีวิต อันนี้ที่จะเล่าให้เราเลยนะคะ เพราะว่าพี่ชอบมากเลยประมาณนี้ ชีวิตความเป็นอยู่ ที่สุขสบายในสมัยกลางประมาณ 3,000 หรือไม่ก็ 2,300 ปีที่ผ่านมานะคะ ก็จะเป็น พี่จะ สั้นๆเลยกันนะคะ เมื่อคนสมัยนั้นนะคะที่ 3,000 ปีผ่านมา เขาก็จะเอาแบบ เป็นศพนะคะ ก็เอาไปวางไว้ตรงดินแล้วก็เอาเป็นหม้อพวกนี้นะคะ ทับเข้าไป ความเชื่อก็คือ เขาจะได้เอาภาชนะพวกนี้นะคะ ไปใช้ใน ยามหน้านะคะ ที่เขาเกิดมา แล้วมันก็จะมีกระดูกหมานะคะ มีความเชื่อนะคะ ก็คือหมาค่ะนะคะ ก็จะเป็น ช่วยนำทางพาไปโลกแห่งความตายนะคะถ้าใครอยากดูแบบอะไรดีๆ ก็มีการ์ตูนเรื่องนึงก็คือโคโค่นะ โคโค่ พิมพ์ไปเลยโคโค่ ไปนะคะ เราไปดูอย่างอื่นกัน อันนี้ก็จะเป็นเครื่องปั้นดินเผาเหรอ เครื่องปั้นดินเผาเนาะ อันนี้คืออะไร อันนี้ทุกคนน่าจะมองเห็นนะ เดี๋ยวให้อ่านอ่ะ เฮ้ย มองเห็นใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยวมองไม่เห็นอ่ะ นี่นะ มีหลายอย่างเลยนะทุกคน ก็มาชมเยอะนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบพวก แป๊บนึงค่ะ ก็จะเป็นหม้อที่ต่างๆนะ ที่มันก็1,000 2,000 ปีมานานมากเลยนะ บ้านเชียงอะค่ะ งั้นเดี๋ยวค่อย ถ้าทุกคนได้มาค่อยมาดูนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกระดูกของ วัว
สัตว์เลี้ยง
วัวใช่ไหม วัวนี้นะคะ ก็จะเป็นวัวนะคะ วัวนี่พี่ไม่ค่อยมั่นใจว่าเกี่ยวอะไรกับความตาย แต่พี่รู้แต่หมานะคะทุกคน
เป็นสัตว์เลี้ยงที่ไปเ
อ๋อเป็นสัตว์เลี้ยง
สัตว์เลี้ยงยุคโบราณ
ยุคโบราณนะนี่ก็จะเป็น อ๋อมันคือบรรยายมากคือแบบ ถ้าถ่ายคลิปเสร็จก็ต้องมาทบทวนนะคะ นี่ สวยมากคือแบบเขาก็ยุคโบราณก็ทำให้สวยนะ นี่ อันนี้ก็น่าจะเป็นกระดูกวัวเหมือนเมื่อกี้เนาะ ใช่ไหมหรือกระดูกหมาอ่ะเดี๋ยวเราค่อยไปดูเนาะ โอ้อันนี้คือสมัยโบราณเลยเนาะ ที่ไม่รู้ว่าของจริงของปลอมนะแต่ว่าหม้อนี้น่าจะของจริงนะ ไปดู อันนี้ก็จะเป็นแบบ มีใครทราบไหมคะตรงนี้คืออะไร น่าจะเป็นฟันเนาะ ฟันคือฟันค่ะทุกคน อันนี้ก็จะเป็น ธนูว่าไงบ้างธนูเหมือนนะ หรือว่าที่ทำอะไรอะปลูกข้าวเหรอ อันนี้ก็จะเป็น อะไรอะทุกคน น่าจะเป็น อะไรอะแม่ค่ะอันนี้คืออะไร พ่ออันนี้คืออะไรคะ ว่าอธิบายให้น้องๆฟังหน่อย
ก็เป็นการจำลองการขุดค้น ตอนที่เขามาเจอแรกๆเนี่ย
อ๋อค่ะ โอเคนะคะทุกคน นี่ คือมันยาวมากเลยค่ะ
ข้างใน ข้างในอีกเพียบเลย
จริงเหรอ
เดินไปต่อกันไป
โอเคนะคะทุกคนไป นี่ไงวัว วัวหรือควายไม่รู้
ตามรอยบ้านเชียง
นี่มีแบบสวยมากเลยเนาะเขาก็แบบเก่งอะเอามา อ๋อทุกคน สวยมากเลย เหมือนเพชรไพลินเลยก็คือชื่อพี่เอง เหมือนมากอยู่นะแต่มา อันนี้ใช่เพชรไพลินไหม
ไม่ใช่ค่ะมันเป็นรูปปัดหิน
รูปปัดหิน
มันจะเป็นยุคที่เขา ทำสำริดลูกเป็นโลหะชนิดหนึ่ง
อ๋อใช่เพราะว่ามันอันนี้ไงเขามีให้อ่านอยู่พี่ลืมอ่าน ไปทุกคนไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะมีอีกเพียบเลย
ลายนี้ก็สวยแล้วเนี่ย
อุ้ยลายนี้สวยมากเลยทุกคน ไปทุกคนมีหลายลายมากเลยนะอยากให้ทุกคนมาเองนะ
นี่ลักษณะการฝังศพที่คุณลุงคนเมื่อกี้เล่าให้ฟัง
อันนี้นะคะก็คือลักษณะการฝังศพก็คือเอากระดูกมาแล้วจากนั้นก็เอาหม้อมา
ทุบ
ทุบหรือไม่เขาก็อาจจะแตกเองนะ
ทุบแล้วก็ฝังบนศพ
ความเชื่อก็คือเขาจะได้เอาไปใช้ในโลกหน้าใช่ไหม ว้าวสวยมากเลยค่ะทุกคน ต่อไปก็จะเป็น
นี่อ่ะไม่มีกระดูก
อะไรคะเนี่ยทุกคน
นี่เขากำลังทำสำริดนะพี่ชาย
หูเยอะมากเลยนะคะทุกคนงั้นเดี๋ยวเรามาดูอันนี้ก่อนนะคะ
อันนี้คนที่เขาทอผ้านี่คนนี้ทอผ้า
อันนี้ก็คือการทอผ้านะคะ
ปั่นฝ้าย
ปั่นฝ้ายทอผ้า
แสดงว่าเขามีการเพาะปลูกฝ้ายแล้ว
ใช่ทุกคนนี่ก็จะเป็นแบบนี้นะคะอุ้ยพี่ไทยอะครับอย่า
เสร็จแล้วเขาก็มีการตีเหล็กแล้ว
อันนี้ก็คือ
แสดงว่าเขารู้จักการใช้ไฟแล้วก็รู้จักการ
ไม่เอาครับ
เอาแร่เหล็กมาใช้เป็นอาวุธมาใช้เป็น ทำสิ่งต่างๆ
นี่ไงทุกคน มีไฟด้วย
อันนี้เขาวิธีการหล่อขี้ผึ้ง
ไหนคะแม่เราที่พึ่งอ่ะทุกคน
หล่อสำริดด้วยการขับขี้ผึ้ง หล่อสำริดด้วยการขับขี้ผึ้ง นี่เห็นไหมไพลินเขาต้องเอาโลหะมาทำให้มันหลอมแล้วก็รวมกัน
รู้อ่ะ
ทองแดงกับเหล็กรวมกันเป็นสำริด
รู้อ่ะ
อ๋อ
สำริดก็คือโลหะที่มันรวมกันสองอย่าง
สวยมากเลยทุกคน นี่
เป็นเขาเรียกว่าเป็น อะไร
นี่แม่บัง
เขาเรียกว่าอะไร
แม่นี่คืออะไรอ่ะแม่
ภูมิปัญญาของคนยุคก่อนประวัติศาสตร์
ค่ะ
ในการที่จะนี่ไงนี่พ่อนี่ ถลุงแร่เหล็ก แร่ดีบุกไม่ใช่เหล็กดีบุกกับทองแดง รวมกันเป็นสำริด
ตรงนี้คืออะไรคะ
อันนี้เป็นการปั้นหม้อค่ะ
ไม่ใช่ไม่แฉกแบบนี้
อันนี้เป็นการอุ้ย
เพ้นหรอ
ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เป็นการเขียนหม้อค่ะ เป็นขั้นตอนการทำหม้อ
เมื่อกี้สำริดนี่มันเป็นทองแดงกับอะไรนะคะ
เป็นแร่ดีบุกกับทองแดง
มีการเพ้น
ดีบุกกับทองแดง
ค่ะ
ผสมกัน
นี่ก็คือการแบบ
เขาใช้ยากมาปั้นหม้อ
ปั้นหม้อเนาะ
แล้วก็เขียน
อ๋อนี่ไงทุกคนสวยมากไปทานไม่จับ
มองแต่เฉย
น้องจับเฉยๆน้องมาดูสัตว์เลี้ยงดีกว่าลูกนะ
นี่นะคะก็คือ
เนี่ยเขาเลี้ยงสัตว์เนี่ยเพชรไทยเห็นไหม
สัตว์เลี้ยงสมัยก่อนๆใช่ไหม
หมูสามตัวของเพชรไทยนั่น
หมูแล้วก็เป็นหมานะคะ
อย่าจับนี่เห็นไหม
นี่นะคะกระดู
กรุณาอย่าจับ
กหมาใช่ไหมแม่
กระดูกหมา
กระดูกหมาเขาก็มีความเชื่อว่าเหมือนที่พี่พูดไปแล้วแหละค่ะ
นี่ไงนี่ไพลินเนี่ยกระดูกหมาอยู่
นี่นะคะคือกระดูกหมาของจริงแล้วให้ถอยไปหน่อยเดี๋ยวมันจะมีแสง นี่นะคะคือกระดูกหมา
อันนี้ล่ะกระดูกหมู
กระดูกหมูไม่มีมีอยู่เหมือนกันแต่มันเล็ก
แล้วก็คือ
แต่ว่าหมาเขาเจอทั้งโครง
มีความเชื่อว่า
หมาจะเป็นคนนำ
หมาจะเป็นคนนำทางไปถึง
ครับแล้ว
โลกแห่งความตาย
นี่มีควายด้วยก็ได้ควาย
อุ้ยมีกระบือด้วยนะคะทุกคน
นี่เพชรไทยน้องไก่
กระดูกหมูกระดูกหมากระดูกลูกเจี๊ยบและกระดูก
มีลูกเจี๊ยบกับไก่นะ แล้วก็มีกระบือนะคะ
ควาย โอ้พ่อ
กระบือนะคะหรือ
น้อง
และกระดูกกวาง
ควายก็ได้แต่พี่อยากเรียกว่ากระบือ
น้องอยากบรรย
แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นแบบ กระดูกสัตว์นะคะที่เอาไปทำวิจัยนี่ก็คือกระดูกหมูนะคะ
น้องทำไมนี่ไงกระดูกหมู หมูป่า
ฟันหมูป่าเหรอ
อืม
อันนี้ก็คือฟันหมูป่า
เชื่อแม่ไหม
หรือเปล่า
ขากรรไกรหมู นี่ไงกระดูกกะโหลกหมู
ขากรรไกรหมูแล้วก็โหลกหมูแล้วก็อันนี้ก็คือ
สำริดลูกเป็นสำริด
กระลูกปั้นดินเผามีไก่มีควาย
อันนี้ควายหรือกระบือ แล้วก็กระบือหรือควายก็เหมือนกันนั่นแหละ ไม่ถอยหน่อย
อันนี้ที่ว่ามีข้าวอ่ะลูก
อันนี้เป็นเมล็ดข้าวใช่ไหมแม่ นี่มีหลายอย่างเลย ตรงนี้นะคะ แม่เดี๋ยวพี่มาตรงนี้ก่อนได้ไหมพามาหน่อย ตรงนี้นะคะก็จะเป็นสัตว์น้ำนะคะทุกคน
เขาถึงแบบผลแล้วน้อง
ตรงข้างล่างก็จะเป็นพวกเต่านะคะทุกคน อุ้ยทุกคนเห็นเต่าเนาะ เห็นไหม
หอยมีปลาช่อน
อันนี้ก็คือเต่า
ตะภาพน้ำ ไปน้องไปเดี๋ยวแม่จะพาน้องผ่าน
มีปลาช่อนด้วย แล้วตรงนี้ก็จะเป็นแบบ พวกเป็นอาวุธล่าสัตว์ใช่ไหมคะทุกคน อาวุธล่าสัตว์เนาะ นี่ น่าสงสารกวางน้องเนาะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นพวกแบบ อุ๊ยอยากให้ทุกคนมาอ่านนะเลยมันเยอะมากเลยเนาะ ทุกคนให้ทุกคนแคปหน้าจอแล้วอ่านเอานะ นี่ เอา3หน้าจอไปเลย แล้วก็เดี๋ยวพี่ให้ดูหมายเลขนะคะ เดี๋ยวทุกคนจะมาเองก็ได้นะ อยู่ที่อุดรใครอยู่ภาคกลางก็ ลงทุนมาเองนะคะ แม่ตรงนี้คืออะไรอ่ะ บาดแผลกระดูก นี่คือบาดแผลกระดูกค่ะ อันนี้ก็จะเป็นกระดูกคออักเสบนี่ ตรงนี้นั่นเอง อันนี้กระดูกคองอก โอ้โห แล้วก็มีฟันผุ ฟันผุก็มาทุกคน ใครฟันผุเนี่ยไม่ดูเลย เหงือกอักเสบ เหงือกอักเสบ น่ากลัว เขาก็เป็นภาวะเลือดผิดปกติ รูเจาะที่กะโหลกศีรษะ นี่ แล้วก็โรคไข้เจ็บนะคะ อันนี้ก็จะเป็น กระโหลกเนาะ นี่ เกลตัน เว้ยตกใจเนาะ
ห้องนั้นสวยๆห้องต่อไปอ่ะ
ฮะ
อันนี้ก็เป็นภาพเขียนผนัง ในยุค 4,000 ปีมาก่อน
ภาพเขียนผนัง
ที่บ้านเชียง อันนี้เป็นเครื่องปั้นดินเผา ที่เห็นได้ที่บ้านเชียง
ว้าว แล้วนี่ก็คือ อย่างที่เราพูดมานานแล้วค่ะทุกคนตั้งแต่เริ่มคลิปเลย ภาชนะผาวาเขียนสี นี่เนาะ มีหลายอย่างมากเลย ใครเคยมาคอมเมนต์บอกด้วยนะคะทุกคนคอมเมนต์นะคอมเมนต์บอกมาด้วยนะ
เดี๋ยวต้องไปตัดนะ
ใช่ค่ะต้องตัดใน CapCut
มันยาวเกินไป
ใช่ต้องตัดใน CapCut คือเยอะมากเลยนะคะทุกคนก็
มีฝั่งนี้ด้วย
ใครมาก็อ่านเองเนาะ โอ้โหก็มีเยอะมากเลยนะคะทุกคน
ได้เขาถ่ายวิดีโอนะ
เอาได้ครับ
ถ่ายภาพนี้ได้นะคะ
ข้างในไม่ถ่ายวิดีโอนะคะก็ต้องจบตรงนี้นะคะ
อ๋อโอเคโอเค
มี audio guide นะคะด้านบนสแกนได้
อ่ะ
ครับ
โอเคนะคะทุกคนเดี๋ยวเราขออนุญาตไม่ถ่ายนะคะทุกคนเพราะว่าห้ามถ่ายไปเพียงแค่นี้นะคะบ๊ายบาย